สวัสดีครับ วันนี้ห้อง STORY ได้หยิบเรื่องราวสิ่งมีชีวิตในตำนานของประเทศฟิลิปปินส์ที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ทิกบาลัง อะมนุษย์ครึ่งม้า ทิกบาลังเป็นสิ่งมีชีวิตปริศนาของชาวฟิลิปปินส์ที่ถูกบรรยายไว้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างสูงคล้ายกับมนุษย์ ในขณะเดียวกันมีแขนและขาที่ยาวมากกว่าปกติจนไม่สมส่วน และมีหัวเป็นม้า มีเท้าเป็นกีบ ส่วนลำตัวและแขนเป็นคน เดินสองขา พวกมันอาศัยและซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าอันรกทึบ ห่างไกลจากการตั้งถิ่นฐานของผู้คน เชื่อกันว่าทิกบาลังนั้นถือกำเนิดมาจากทารกที่ถูกทำแท้ง ทำให้วิญญาณเหล่านั้นถูกส่งกลับมาเกิดใหม่ในโลกของคนเป็นอีกครั้ง นอกเหนือจากนี้ชาวฟิลิปปินส์ยังมีความเชื่ออีกว่าทิกบาลังไม่ได้เป็นแต่ผีหรืออสุรกาย แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์ป่าคอยดูแลต้นไม้ขนาดใหญ่จากการถูกทำลาย ทำให้พืชพันธุ์ต่างๆเจริญงอกงาม คล้ายกับเจ้าป่าเจ้าเขาในความเชื่อของคนไทย บางตำนานเตือนว่าทิกบาลังเป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างมาก เมื่อถึงยามค่ำคืนดวงตาของพวกมันจะกลายเป็นสีแดงฉาน เปล่งประกายในความมืด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันโกรธ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก พวกมันจะทำการกระทืบมนุษย์ด้วยกีบเท้าจนกระทั่งเสียชีวิต ทิกบาลังที่โหดร้ายเหล่านี้ มันจะปรากฏตัวพร้อมกลิ่นไหม้ของเส้นขนที่ถูกไฟเผา และในปากคาบซิก้าขนาดใหญ่ นอกจากนี้ตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ยังเชื่อกันอีกว่าสามารถบังคับทิกบาลังให้กลายเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ได้ ด้วยการดึงขนสีทองสามเส้นออกจากแผงคอของทิกบาลัง และยังมีเรื่องราวที่กล่าวถึงทิกบาลังที่ปรากฏตัวพร้อมกับตั้งคำถามปริศนากับมนุษย์ ถ้าหากใครตอบถูกก็จะได้รับเงินทองเป็นของรางวัลจำนวนมาก ดัมบูฮาลา ยักษ์ใหญ่แห่งประเทศฟิลิปปินส์ ดัมบูฮาลา เป็นชื่อที่ใช้ในการเรียกมนุษย์ขนาดใหญ่ในประเทศฟิลิปปินส์ พวกมันมีขนาดสูงใหญ่กว่าคนทั่วไปเป็นสองเท่า จนไปถึงขนาดใหญ่กว่าเกาะ มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ดูพิลึกพิลั่นมากกว่า ร่างกายของพวกมันนั้นแข็งแกร่งมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความดุร้ายที่มากจนผิดปกติเช่นกัน ดัมบูฮาลาสร้างความหวาดกลัวให้กับหมู่บ้านต่างๆ เมื่อพวกมันออกอาละวาดก็จะทิ้งเส้นทางที่เต็มไปด้วยการทำลายล้างเอาไว้เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบกระท่อมจนพัง เหยียบย่ำคนและสัตว์จนถึงแก่ความตาย ทำลายนาข้าวและพืชผล และยังเชื่อกันอีกว่าถ้าหากต้องการระงับความเกรี้ยวกราดของดัมบูฮาลา เพื่อให้มีชีวิตอันสงบสุข จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเซ่นไหว้มันด้วยอาหารมากมายให้กับดัมบูฮาลา เบอร์บาลัง ปีศาจกินเนื้อคน เรื่องราวเล่าขานเอาไว้ว่า พวกมันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ รูม่านตาเหมือนกับแมว ดวงตาของพวกมันเปล่งประกายในความมืด และมีปีก โดยปกติแล้ว เบอร์บาลังจะตอบสนองความต้องการอยากกินเนื้อมนุษย์ ด้วยการขุดหลุมฝังศพขึ้นมากินเป็นอาหาร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซากศพเหล่านั้นหมดลง พวกมันก็จะทำการซ่อนร่างกายของตนเองเอาไว้ให้พ้นจากสายตาของผู้คนในกอหญ้าสูง แล้วใช้พลังเหนือธรรมชาติ เพื่อเข้าสู่ภวังค์ถอดจิตออกจากร่างกาย จิตที่เป็นอิสระจากร่างกายจะล่องหนและล่องลอยไปรอบๆ เมื่อเจอเหยื่อพวกมันจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นพร้อมกับสิงสู่เข้าไปในร่างของเหยื่อ จากนั้นก็จะเริ่มกัดกินเครื่องในของเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างเอร็ดอร่อย และยังเชื่อกันว่าหากใช้มีดที่ถูคมด้วยน้ำมะนาวก็สามารถขับไล่เบอร์บาลังได้ หรือหากอยากป้องกันหลุมศพของคนที่รักไม่ให้กลายเป็นแหล่งอาหารของเบอร์บาลัง ก็สามารถใช้น้ำมะนาวพรมลงบนหลุมศพก็จะช่วยทำให้เบอร์บาลังไม่สามารถขุดศพขึ้นมากินได้อีก ถ้าหากนักเดินทางคนใดบังเอิญไปพบหมู่บ้านเบอร์บาลังเข้า พวกมันในร่างกายของมนุษย์อาจให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมกับทำอาหารให้ท่านโดยมีจานหลักที่ดูคล้ายกับเนื้อปลา แต่ที่จริงแล้วมันทำมาจากเนื้อมนุษย์ ถ้าหากใครกินเข้าไปก็จะกลายร่างเป็นเบอร์บาลัง ในขณะที่ดวงวิญญาณก็จะถูกทำลายอย่างสิ้นซาก และนี่ก็คือเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ห้อง STORY และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ